ไปแล้วยิ้มไปแล้วว้ายหนูแย้มไม่ได้
เสียงดังเกิน
โอ๊ยเต่าตามมาติดติด
นี่กระต่ายไม่ประมาทรอบนี้
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มแย้มนะคะจะมาเล่นเท้าดึงกระดาษ อะไรนะ
เท้าดึงกระดาษหยิบลูกบอล
เป็นยังไงมาดู
นี่เลยนะคะโอ้ ยาวมากกระดาษแม่ปุ๋ยทำดูสิตรงปลายกระดาษนะคะก็จะมีแก้วซึ่งบนแก้วนะคะก็จะมีลูกบอลแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ใช้เท้าดึงกระดาษเพื่อที่จะเอาลูกบอลนะคะเข้าไปหาตัวเองใกล้ๆแล้วก็หยิบลูกบอล
อย่าให้ลูกบอลตกนะ
ใช่อย่าให้ลูกบอลตกเด็ดขาดนะ
โอเค
หนูยิ้มหนูแย้มพร้อมหรือยังคะ
อ่าฮะ
พร้อมแล้วก็ดึงได้เลยค่ะ เห็นไหมจะเห็นจะเห็นว่ากระดาษนะคะมีการเคลื่อนที่
อุ้ยดูลูกบอลดูลูกบอล
อ้า ลูกบอลมีการโยกแยกค่ะลูกบอลตกก็ไม่ได้นะทุกคน
ใครทำลูกบอลตกต้องถอยหลังมาหนึ่งช่อง
แล้วใช่ว่าจะ ใช่ว่าจะได้ที่หนึ่งนะใช่ใช่ว่าจะแบบชนะนะ
ห้ามใครตก
เอาแล้ว เท้าดูเท้าดูเท้าสองคน เอาแล้วเอาแล้ว
เออลูกบอลแบบ
เอาแล้วไปแล้วยิ้มไปแล้วว้ายหนูแย้มไม่ได้เหลือหนูยิ้ม
หนูแย้มต้องถอยหนูยิ้มหนูแย้มต้องถอยหนึ่งถอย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 หนึ่งบล็อก
นี่ไงหนึ่งบล็อก
เอาแล้ว
มาอีกทีอีกทีหนึ่ง
แล้วยิ้ม
ไป
ใครหยิบลูกบอลได้ไปได้
เออ
เย้
เย้
หนูยิ้ม
หนูยิ้มชนะเมื่อกี้หนูแย้มหยิบได้ก่อนก็จริงแต่เป็นลูกบอลหล่นลงไป
อ่ะ ไหล เอาเอาใหม่เอาใหม่
รอบนี้หนูยิ้มชนะ หนูยิ้มหนูแย้มพร้อมนะคะ
อ่าฮะ
สอง
รอบที่สองเริ่มค่ะ ดูค่ะทุกคน โอ้โหไปแล้วนะคะเราจะตามลูกบอลไปค่ะ เราจะตามไป โหหนูแย้มหนูแย้มเร็ว
เดี๋ยวระวัง
แล้วแต่อาจจะพลาดเหมือนครั้งแรกนะหนูยิ้มช้าๆแต่ชัวร์
ตายมาแล้วครับผมตอนนี้เต่าไปแล้ว
โอ้ยเต่าตามมาติด
นี่กระต่ายไม่ประมาทรอบนี้กระต่ายไม่ประมาท
ๆโอ้กระต่ายไม่ประมาทได้ไหมหยิบได้ไหมเย้
ยิ้ม เออแต่หนูยิ้มก็ความเร็วต่อเนื่องนะ
เต่า
ชนะคนละ
เยี่ยม
มันก็ต้องช้าสิเต่ามันก็ต้อง
หนึ่งรอบ เดี๋ยวต่อไปพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยจะแข่งบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะพ่อบอมแม่ปุ๋ยจะแข่งกันนะคะ หนึ่ง สอง สามเริ่ม แม่ปุ๋ยช้าๆระวัง ตอนนี้แม่ปุ๋ยนำนะคะ
เสียงดังเกินจนเอ้ยไปดีกว่า
หยุดเกมนะคะหยุดเกม
เสียงดังกันก็โว้ย
ไปแล้ว เอ
ไปต่อ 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 ผู้ชนะของวันนี้คือพ่อบอมนะคะ
เดี๋ยวเราจะเล่นกันอีกรอบรอบนี้แม่ปุ๋ยไม่
ตอนนี้พ่อบอมแม่ปุ๋ยจะแข่งกันอีกรอบนะคะ หนึ่งสองสามเริ่ม พ่อบอมแม่ปุ๋ยกำลังสูสีนะคะพ่อบอมกำลังนำนะคะพ่อบอมเอาให้ได้เอาให้ได้ตอนนี้แม่ปุ๋ยไล่ตามมาแล้วค่ะแม่ปุ๋ยไล่ตามมาแล้วค่ะพ่อบอมแม่ปุ๋ยสู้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  แม่ปุ๋ยชนะนะคะ
ว้าเฉยเลยแม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยคว้าลูกบอลเลย เกมนี้นะคะก็ง่ายๆสำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นนะคะ ก็มีแค่กระดาษนะคะ เอามาต่อๆกันยาวๆนะคะเป็นกระดาษอะไรก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ลูกบอลแล้วก็เหมือนเป็นถ้วยเป็นเป็นขวดน้ำเป็นอะไรที่มันสามารถตั้งลูกบอลแบบนี้
อะไรก็ได้อ่า มีความหนักนิดนึง มีความหนักนิดนึงนะอันเนี้ย
นะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ สนุกมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย